ทักทายสบายดีพี่น้อง <laughs> อีกครั้งอีกเทื่อเนาะหลังจากขุดมันแล้ว ขุดมันค้นมันซับมันแล้วกะ มาพักผ่อนเซาเมื่อยแล้วกะเกียมจะเฮ็ดกินเนาะยังบ่รู้ว่าสิเฮ็ดเลาสิเฮ็ดหยังกิน ถ้าถ้าถ้าพังเบิ่งเลาก่อนพี่น้องก็นั่งในในหนอง แคมหนอง นั่งกับหมู่ ลาบเลือดเป็ดเด้เนาะ นั่งอยู่ในหนองพี่น้อง มันร้อนดังมาอยู่แคมหนองแล้วมันเย็นๆเนี่ยเนาะ เอื้อ ขุดมันสับปะหลังก็แล้วก็มานั่งพักผ่อนจ้า จักลุงเพิ่นสิเฮ็ดไปกินแล้วล่ะ ยังคิดอยู่พี่น้องยังใช้ความคิดว่าสิเฮ็ดไปกินดี ปิ้งปลาบ่เนาะ ในหนองนี่ หรือว่า อันนี้ดี พี่น้อง อบเป็ด ไม่สะทกสะท้านเลยเหรอพวกเธอ ฉันจะอบพวกเธอกินแล้วนะ เนาะ นี่ เป็นลาวลายน้องเนี่ย เป็ดผู้ ผู้หรือแม่ผู้นะพี่น้องเป็นอันนี้มันบ่ ผู้ ลูกเพิ่นน่ะหลายๆนะ โอ้ ลอยน้ำเล่น โอ้สบายใจเลยพี่น้องลมเย็นๆลงมาแต่เธอน่ะ ตัวน้อยๆนะพี่น้อง ไปแล้ว อืมป่า ในหานหานก็มีลูก ลูกจักโต มีครบเบิดในนี้นะพี่น้อง มีทั้งเป็ดทั้ง ห่านทั้งไก่ทั้งปลาทั้งแบะแล้วปลาเนาะ ควงน้องหนีบ่หรือน้องเทิง สรุปแล้วได้กินปลาเนาะพี่น้องมื้อนี้ จักสิได้บ่พังเบิ่งก่อนไปครัวมันสิได้มันสิมีอยู่บ่ เด็กๆตะปูตะปิตะแพงน่ะ มาเลยมาเซ่เลยพี่น้องเอ้ยนะ เอาเลย ติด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  ติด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  ไปแล้ว อู้จวก ทางนะควงแฮ อาหารเที่ยงมื้อนี้ ไปเบิ่งว่าได้อยู่บ่ ได้บ่ลูก อะไรคือบ่เอาแนวมาใส่พ่อ เอาแนวมาใส่แน่ลืม เอาป้า นี่แต่ปลาเนี่ยปลาเพชรเนี่ย อืม อืม นี่พี่น้อง อาหารเที่ยง อีกบาทหนึ่ง สองบาท คือ คือ ดอย <laughs> ยางนำ เฮามีหน้าที่ย่างตามกฎ อือ โอ้เต็ด พ่อบ่จัก
พ่อหลายคน
ช่องอิงก็อยากลงมาพี่น้องเอ้ย โอ้ เดี๋ยวแดดยังลงมาเนาะ
เอาอย่าเก็บ โอ้ย โอ้ยเอาเอา
จับได้บ่เอา เอา
เอาเจ้าเจอเลย
มันข้าวอยู่ อืม
เอา อืม เอาจับเอานะแม่
อืม
จับซะนี่เออเออนั่นแหละ
ไปไปไปล้างมือมันพอแล้ว
เด้เด้
<laughs> ถึงมาย้ำที่ได้อีบ่ป่านะ เดี๋ยวได้เซย เออ อืมอืม แต่แพงเลยพี่น้อง ที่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 ไปเป็นพุง น้องรอไปเป็นพุงนะหนู ลงมาไหม ลุงเพิ่นว่าเอาอีกบาทหนึ่งอ่อนยางขึ้นมาถามมันแดด นี่ บาทเลยนะ อิงมาจับเอาอิง มาจับป่า โอ้โหเด็ด หลายแล้วมาเอา
อันนั้นแม่
มาเอาไว้ไว้หลายน่ะ
ข้าวบ่จับยาเพื่อน
อืมเปื่อนกับเปื่อน นี่พี่น้อง
กินอยู่เตียงอยู่มันกินนะ
อือนางเบีย พี่น้อง พรากมาคุงป่าเพิ่นเอาปลาไปคั่วให้เนาะก่อนนะผักมะฮุง ตำมะฮุงปิ้งปลามื้อนี้กินข้าวเที่ยงเนาะพี่น้อง ตำมะฮุงปิ้งปลา ลุงเพิ่นยังไปหาเบิ่งมันมีสองน้องเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นไปหาเอาน้องปลานิล พี่น้องผักมะฮุงถ้าก็ได้มีมือเกาะเนาะมือเกาะเฮาก็มาแต่ซับมัน
ฮัลโหล
ตำบ่เบิดดอกเอามากินที่น้ำพี่น้อง
ตอนแรกคือเขาอยู่น้องคิงเต้พี่ อยู่อยู่หน้าโรงไร่น้องคิงเต้พี่
จอย
โอ้ยอยู่น้องคิงเต้พี่
ปิดอยู่นะเห็นเราปิดอยู่
เออมากลมั่นซอยพ่อลุงนี่
<laughs> จอนโห
เออ จะนอนเมื่อ
พอนะ ตามเบิดบ่พ่อ ตามเบิดไหม พอจอย
อนุ เบิ่งเฮือนให้แน่กูปิดประตูจะบอกอย่ากูลืม
เราปิดอยู่เอาให้แน่มึงอยู่
โอ้
หลายๆอย่างนัวๆ หลายๆเลยพี่น้อง ปิ้งปลา
มันสินัวหลาย
เอาจนผมหล่นละ ใส่โลดเนาะพี่น้องแป้งนัวแล้วก็เกลือ
เนี่ยบอกคือกูกูกู
พอเนาะ
อืมอืม
ได้เลือก ไปเบิ่งเด้อฉันอยู่ทำ
อืม ปิ้งปลากระซ้ำหนึ่งพี่น้อง
อืมหนักเลย
อู้ตอนหูเป็นตาตำแซ่บแหละ
ตอนเราสางเจออ่อนเพน <laughs> เนาะพี่เนาะ
อยากจะ
นี่
นะก็เปียง
แม่ไม่ต้องอาบน้ำมาลูก ไปทำไม
ไป
เราอาบน้ำทำไม
ไป
ไปทำไม
อ่ะพ่อแห้ง
ไปลูกอ่ะ
เทื่อหนึ่ง
อาบน้ำไป
อันนี้บ่ได้ใส่ขี้เด้อเพิ่นบ่มักอันนี้นะ
เที่ยวน้ำเที่ยวน้ำอยู่เบิดมือเบิดเว้น
เขาก็มากินขี้มันจะขมๆมันได้แซ่บ
เสร็จเลย เสร็จแล้วตัวหนึงสองตัวบ่ใส่พอจะแล้วบ่มัก
ก็กินกาแฟกินผักไปกินทั้งน้ำทั้งตอนอ่าเดี๋ยวมากินกินแต่น้ำมัน
ไว้
หมูเรากินทั้งน้ำทั้งตอนเราแสบมาแสบเรากินแต่น้ำมันเบิด
ไว้
ฟอ
อีปู
อีกาแฟ
กระเพาะเลยมีตอน
เบิ่งเด้อ
เห็นเด้ขนมในกระเป๋าแม่เด้
ปิ้งปลา ใส่บ่ตัวนี้ ใส่
ใส่เบิดหมดนะ บ่ได้ใส่ไปสองตัว พริกน่ะแม่แม่นไผใหม่ละบ่ตัวนั้น
เออลืมเบิ่งเลย
เดี๋ยวใหม่แท้
พอดีแล้วขมๆ
หัวก็มาเลยเด้อ
ควงจักบาทก็ สองบาทบ่
บ่มีแต่หมักนาวและหมักฮงตำฮง
ใช้ไข่ยง
มีหมักเลนอยู่หรอวะ
กรอบ มาแล้วยง
มะกอกก็พอแล้ว
กินมัน
มะกอกก็ได้
กอกกับเลนก็พอแล้ว
ไป มาพอแจ้ไหม
พริกตำหงเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยเป็นห่วงยงหลงยงห่วงแก้วลูก
ค่ะค่ะค่ะ
ต้อยหอ
ซอยห่อ
เมื่อวานน้ำมือตัวนะ จากไว้
เทิงเป็ดเทิงหานอะไรหานเนาะเนาะ พี่น้องหาน คือข้าวเลยครับ
<laughs> อากาศลงข้าวเดียวเนี่ย เนี่ย
ที่ขาวเขาได้เหรอลูก
ปิ้งปลาตำมะฮุงปิ้งปลาตำมะฮุง
อยู่เถียงผม
อยู่เที่ยงจ้ะ ปลามันๆด้วย
เออเป็นงอกที่หันกินนี่
ยังอีก
มันจะขี้ค่ะ
ปิ้งปลาแล้วตำหุงหุงอ่อนผักเรียบร้อยเนาะ
มันเลยกินมันน่ะ
กันแล้วกันแล้ว ตำหุงอู้ยังมามันตักเลยเหนียวเหนียวเหนียว ตำเพชรอยู่พ่อ อย่าตำหุงนะ ตำใส่แต่มะกอกเนาะ
มะกอกก็มักเลนมันมีอยู่นะฮะ หอยนี่ทงเลยแบงเอาเด้อมะกอกนะ
เนาะ ตำหุงมันปิ้งปลาสุกแล้วก็มาตำหุงเนาะ เอาเพชรเลยนะพ่อ
ตำหมักฮงพี่น้อง
พ่อมาเอาเพชรเพชร
มะกอกพี่น้อง
ได้เลย
มันนั้นปุ๊บ มะกอกมะกอกมะกอกหน่วยนี้หน่วยยาวๆนะหน่วยนี้หน่วยป้อม
ที่ได้อัน คนเอา ตำสองโคกเอาเนาะแม่
อืม โคกเดียวอะไรๆซ่าเอาโลโล
โบมันอะไร
คนร้ายเนาะพี่น้องสิได้กินซองผ้า
แม่ที่เขาเด้อ
ตามมันก็จะเอาบุฟเฟ่ต์พอ
จุดเตี่ยกินเพชรดิบ่เตี่ย
ตามไปลากก่อนก็ได้
แอบเพชรไล่มันก็แสบจบ
เนี่ยเรากินบุฟเฟ่ต์จังทำไม ไม่หนึ่ง กินนัวลงไป
อีหลาจะจะดื้อเด้อลูกเด้อเต้ยตกเทียงเลยพี่ สาดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เขาเอิ้นว่าสาดเนาะคันแม่นเฮือนก็สาดเนาะ <laughs> ธรรมชาติบ้านนา เมืองในไฮมันเพิ่น หากะขอนพี่น้อง หลายอีหลี เพิ่นนั่นโลกมาแล้วสองเพียงก็ สองเดือนแล้วเขาสองเดือนแล้ว บ่ ยังขนาดแล้วอยู่
ไม่พอบอกตามที่อะไรตามปีจำนี้ อย่านะเพชร
ตัวโต
พ่อแล้วก็ตำเพชรยาผู้เฒ่ายังก็เจ้ากินบ่เพชร
จะมากอกก่อน บ่มีของหน้าไม่แต่มากอกก็มีเนาะ
มะกอกกับพี่มันเป็นตะแสบแต่เนาะพี่น้องจำแจว
นี่สิบ่เป็นบ่
อยู่ซื่อๆเด้อจุดเจาะตกเทียงเด้อลูกเด้อ แดกเนาะพี่น้อง
บ่มีแนวตอง
ปลาแดกเฮ็ดเองเนาะเอาน้ำมันใส่เหรอ เอาแต่น้ำมัน หมดปลาแดกปรุง
น้ำ ใจเวิร์ดแล้ว
อืม แสบแท้
นี่อือ
อย่าดื้อด้า
มากอกทับได้จ้ะเอ้ย
ฮานเด้ จ้าถือโต๊ะเทียงนะ
ดอกเกียง
พอแล้ว
แล้วบอกบางเลย
พอแล้ว
ใช่แล้วใช่แล้ว
คือว่าตักที่เบิดละ
เอ้า
อันนั้นอีกโคกหนึงมันสองโคกตามไปให้ย่าเด้อเด้อ
แหล่แหล่
ธรรมศาสตร์บานหน้าเนาะตำไปใส่เพียงเนาะ ใส่แต่มะกอกลงผีอ่อนลงผี
โยเหอะมันต่ำเนี่ย
เหี่ยบ่ละ
โยนะ
เอาลงมาตำอีกวะ
โคกกันใหญ่โพด
เออเดี๋ยวอ่ะ
อ่ะ
ลูกไปจ่อยอยู่ตารางไว้
เป็นตาแสบแท้วะ
มันก็เป็นสีแบบนี้เนาะพี่น้อง อืม
จ้าจ้า
เสื้อกระโตกนะมามาแน่ เอาเพียงอีก
ไปแล้ว
บวงเอามาลูก
ปลาไปเอาเลย
ปลาแบงอะไรวะ
อ่ะ
อืมบวง
แบ่งให้ท้องผ่าเนาะพี่น้อง
แม่
เดี๋ยวเราจะเสียผัวอยู่แล้วหน่อย
เอาไป
เออ
แล้วมาตามมาเองป้าแล้วจงไหวโลป้าได้ครับเพิ่นแบงไหวแล้วบ่อยู่พุ่นน่ะ
แบ่งไปกินอยู่พุ่นผ้าหนึ่งเนาะพี่น้อง
ใหญ่กว่า
<laughs> แต่ว่า
แจะอยู่บ่
ไม่ได้กินข้าวพี่น้อง
อืมน่ากินข้าววะ
เด้อพี่น้องเล่นเขาเด้อ
เดี๋ยวก็พอมันซึมไปเลย
อืมแซ่บแซ่บ
กินข้าวพี่น้องตำหงปิ้งปลา
ละ
เจ๊
ละเอ้ยกินมะขาวลูกแพ้เออเจ้านั้นจะมาลูกกินนั้นเงินจะมาเลยเลย
มากินข้าวนี่อิงอย่าเห็ดน่ะ
มาหน่ะแม่มาหน่ะแม่
อือ
เอาเจ้ามา
แซ่บแซ่บ
เจ้าอีกมันสวยเขาอยากกินขาว
อ่ะ
น้องบอกสวยจำหนาจำหน้าหนาหนาจำหน้ายังเขาไปกินอยู่อืมไปแล้วลูก
เอาขามา
ไปกับไปไปกับไปลูกคอยลงเด้อตกได้ลูกเอ้ย
ลงได้บ่แหละ
ไปเซ็น
เออไปกับไปคอยลงอืม
ไปหาพอ มาขามา
อืมกับไปอยากจะลงไหนบนไหนลงไหนบ้าง
เส้นบาวนะเบิดลีดบะ
แซ่บบ่
แปะแปะ
เมื่อแสบในปีงปลาเนาะบ้านเอา
โอ้ปลาของอาปลาแล้วหากลับมาควงขึ้นเนาะมันดมมัน
อืมอืมอืม
ยำแรงกะขวดอีกบ่พี่นาง
บ่
เฮ็ดอะไรจ้ะ
ก็เฮากับคนชุ่มเฮาตากก่อนเดียว
เออ
ปีนคนมื้อนี้กุ้งแค่นึง
อืม
พี่น้องตอนนี้ก็มาหอเทือนเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับคลิปนี้ออนกะฝากไว้ตัวนี้เนาะถ้ามาก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กำลังใจออนเด้อพี่น้องตากแดดมาหน้าอยากมึนๆเลยเนาะไว้พอกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง คือแบบลอยๆเพราะว่าบ่ใส่หมวกพี่น้องเอ้ยลกมันบ่ใส่หมวกใส่เพียงไม่ร่องก็บ่ใส่น้ำก็กอ <laughs> หมวกก็บ่ใส่ถือไปอยู่หัดลืม อยู่ในรถแล้วขี้ขลาดยามเอาก็เลยกระเทินเนาะพี่น้องก็เลยลุกจนอันนี้ มันลุกตากแดดก็เลย อยากหนาอยากอันนี้แน่สำหรับนี้ก็ฝากไว้เด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย